เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแกล้งคนอีกแล้วนะทุกคนโดยการสุ่มห้องเอ้ยสุ่มห้องเว้ยคือสุ่มห้องไม่ใช่สุ่มเลขห้องนะเว้ยมันคือการสุ่มห้องทั่วไปเว้ยทุกคนนี่ไงแบบเนี้ยทุกคนนะโอเคก็นะครับผมนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำภารกิจเว้ยด้วยการทำให้ผู้หญิงเนี่ยอ่อนไหวนะครับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับก่อนที่จะไปรับชมผมเนาะก็ต้องขอคนละไลค์ด้วยนะครับผมนะโอเคงั้นไปชมคลิปกันเลยดีกว่า <laughs>
อะไรนะคะ
เอาต่อเอาไหนว่าเจ็บคอไง ของขวัญปีนี้ขอแค่ฉันมีเธอก็เฮ้ย <laughs> จบแล้ว
เฮ้ยเสียงน่ารักอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเธออะน่ารัก
เสียงเราน่ารักแล้วเธอจะรักเราปะ ไอ้ยแกพูดอย่างเงี้ยเราอ่ะอยากซื้อการบินไทยให้แกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเรารักแกเท่าฟ้าไง
เราเขินนะเนี่ย
เอาแกแค่เขินเหรอ <laughs> แล้วแกไม่รักบ้างอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
มาทำคลิปอะไรหรือเปล่าเนี่ย
จบละทำคลิปอะไรกันอะ เราก็มาตามหาแกไง คนที่เราตามหามานานอะ
ต่างเองกับทุกคนปะเนี่ย
ก็มีแค่แกคนเดียวจะไม่รักได้ไง ขอโทษที่ก็แย่ไป เขาสัญญาว่าจะประคับประคองไม่รักเราต้องจะมีคนมาจับจองและแกก็น่าจะรู้ว่าเรารักแกเพียงใด
เออ
สัญญาจะไม่เจ้าชู้จะมีเพียงแกเคียงกายต่อให้เรื่องร้ายร้ายเข้ามา ก็ตามจะกอดแกไว้ ให้นานเท่านาน
เฮ้ยเธอเราเขินเนี่ย
<laughs> เขินไม่พอแกต้องรักเราด้วยเว้ย
จะรักได้ไงเพิ่งเจอกันเมื่อกี้เองเนี่ย
<laughs> ไม่รักเราเหรอ จับหอมแก้มนะ
อี ไปไม่ถูกเลยเนี่ย
<laughs> แกเรามีเพลงอะไรจะบอกแกด้วยอ่ะ
อะไรอะ
คนบ้าอะไรช่างน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดล ใจ เหมือนเธอมีวิชา คาถาสะกดใจ หากมองใครรักให้ลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมเธอทำให้ฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจฉันคนเนี้ยต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอ ตั้งแต่เธอส่งยิ้ม มา
หยุดร้องได้แล้ว
อะไรอะ
เราเขินนะเนี่ย
<laughs> อ๋อคืออะไรอะเราร้องเพลงไม่เพอเลยอะ
เสียงเธอน่ารักมาก
เราแกรักยังอะ
เธอจะทำให้เรารักให้ได้เลยใช่ปะเนี่ย
ใช่เว้ย <laughs> แกต้องรักเรา ถ้าแกไม่รักอะ จับของแก้วนะครับ
อี เราเขินนะเนี่ย
<laughs> แล้วแกชื่ออะไรอะ ชื่อกุ๊กเหรอ
ชื่อไอซ์อ่ะรู้จัก
ชื่อไอซ์เหรอไอซ์เหรอ
ชื่อโอมเหรอ
ใช่เราชื่อโอมอะ โอมกับไอซ์ น่ารักดีนะ
โอ้โห
อ๋อแกเรียนใส่แกเรียนช่างใช่ปะ
ไม่ใช่นะ
เอ้าไม่ใช่หรอแต่เราว่าใช่นะแกช่างน่ารักมากเลยอะ
ของขวัญปีนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ไม่ต้องคิดให้มันวุ่นวาย ขอแค่เรามีกันอย่างนี้เรื่อยไปทุกป
เธอมาเล่นอะไรของเธอเนี่ย
ี
อ๋ออ๋ออะไรนะเรามาเล่นเกมไง อ๋อแล้วแกนอนตอนไหนอะ
เราเพิ่งตื่นอ่ะเมื่อกี้เลย
อ๋อจบแล้วคนเรา เออขอนอนอะอย่าลืมเอากันไตไว้ใต้หมอนนะ
ทำไมอ่ะ
เราจะได้อยู่ใกล้กันไง
เฮ้ย
<laughs> แกเรารู้ว่าแกลายมือสวยอะเราขอยืมลายมือแกมาได้ปะ
อะไร
ก็เราจะเอาไปจดทะเบียนสมรสนะ
อุ๊ย เธอมาเล่นมุกอะไรของนี้
เรานะ
เขินอยู่เนี่ย
<laughs> นี่เราเล่นมุกเหรออ๋อจบละคนเรา งั้นเราไม่กวนแกละ
โอเค
เดี๋ยวงั้นเราไปก่อนนะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับรักไอที่สุดนะครับ ไปละ อ๋อทุกคนครับก็ได้เสร็จไปแล้วนะครับกับเหยื่อรายที่2ของเรานะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณตี 1แล้วนะครับทุกคนครับผมก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคครับรักทุกคนนะบ๊ายบาย